มาดูที่เที่ยวหกสิบสองกันบ้าง หกสิบสองท่านผู้ชม ร่องน้ำสีแดงนั้น เป็นเรือดีจากพี่น้องทางเมืองยโสธร โอ้เมืองพ่อดาวบ้านดอนล่ะครับ สิงห์สงสัยครับท่านผู้ชม ก็สงสัยตลอดทุกสนามทีเดียว มาดูซิว่าวันนี้ สาวสวยชนทิชาร่องน้ำสีน้ำเงิน จะทำให้สิงห์สงสัยหายสงสัยได้หรือไม่ท่านผู้ชมครับ
พี่น้องจากเมืองยศสุนทรหรือว่าเมืองสิงห์ท่า
เออ
จากเก้าอำเภอแล้วครับสิงห์สงสัย บอกว่าเป็นเมืองประชาธิปไตยบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน
ใช่
หมอนขวานผ้าขวิด แหล่งมะลิข้าวหอมมะลิ นั่นคือสิงห์สงสัยส่วน สาวสวยชนนิชานั้นไม่บอกก็รู้ไม่ดูก็เห็น ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรเพราะว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับพี่น้องชาวเรือทั่วทุกภาคสนามที่ลงทำการแข่งขันเพราะว่าพี่น้องเดินทางมาจาก เมืองพระธาตุเชิงชมผู้บ้าน พระตำนานภูพานคู่เมือง งามเรื่องเรื่องหนองหานและตะการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรมนั่นคือสกลนคร เมืองแหน่งหนองหานเจ้าตำนานผาแดงและนางไอ
โอ้ ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่าสิงห์สงสัยปีนี้ใครจะไปใครจะอยู่กับเธอนี้เจอกับสาวสวยชนนิตาสิงห์สงสัยมาเที่ยวนี้ต้องการมันหายสงสัยให้ได้สงสัยอะไรไม่บอกไม่รู้แล้วตอนนี้บอกว่าสงสัยอย่างเดียวใส่กันมาจนที่ว่าสายน้ำแตกกระสานซานเทนเอาแล้วว่าตอนนี้ใส่กันมาจะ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 หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายสปีดแรงแสงหนีมาที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายเล่นที่ว่าขับเขื่อนออกมาที่ว่าไม่มีใครยอมใครจะไม่เอาแสงได้แสงมาแรงได้แรงมาใครจะไปจะอยู่สับหนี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 ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยเอาแล้ววะใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีหูเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้ดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรือคู่นี้สิงห์สูงใสกับสาวสวยสนที่จ้าใส่กันมาแบบได้สมศักดิ์ศรีเลยทีเดียวเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเซนเด่นกระจายกลายเป็นหมอกเลยนะกันนะนี่หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
โอ้ยมืดฟ้าบัวดินอึกกระทึกคึกคมฝาสถานดินสะเทือนขับเคลื่อนด้วยมาด้วยแรงอัดซัดมาอย่างเต็มสปีดสุดขีดของความเมามันเอาขุนดันก็ฟันกันมาไม่ทำมาแล้วว่ายังไงทนที่ชาขยับอย่างเดียวพยายามขยับหนีแบบไม่เลี้ยวหลังว่ายังไงน้องแอมน้องแอมพยายามคอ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 สิงสงสัยโอ้ยทีนี้คงจะหายสงสัยสติเอาแล้วเบียดบี้เบียดบี้จี้ จี้จี้จี้มาแล้วจ้า
จี้ได้จี้มาครับตอนนี้สาวสวยชลฐิชาอย่าย่นอย่ายุบอย่าอ่อนแอให้สิงห์สงสัยเห็นนะว่าถ้าเห็นแล้วสิงห์สงสัยก็จะไล่ตะครุบไล่ตะครุบเสือแอมตอนนี้ไล่ตะครุบกอดขอหอมแก้มแถมด้วยราวีไม่ยอมเลิกลาแต่ว่าสาวสวยชลฐิชายังหนีมาได้อยู่ยังหนีได้มายังหนีได้มาและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับพี่น้องชาวเรือครับเป็นการประกาศผลของ เรือประเภทรุ่นพิมพ์นิยม สี่สิบ ใบพายชายกลางระหว่างสิงห์สงสัยร่องน้ำแดงพบกับสาวสวยชนทิชาร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันนะครับ ก็เป็นสาวสวยชนทิชาไปตามคาดเป็นฝ่ายชนะครับ